ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
.com
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
เป็น character ที่ค่อนข้างจะ bad boy แล้วก็เป็นเด็กที่เกเรครับ คือไม่ค่อยได้สนใจเรียนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นะ
เรียกว่าพลิกจากบทคุณชายเลย
ใช่ครับก็ค่อนข้างต่างเนาะต่างต่างจากบทคุณชายที่เราแบบว่าเห็นที่หน้าจอว่าเป็นคนที่สุขุมอะไรเงี้ยก็เป็นแบบก็กลายกับกลายเป็นแบบว่าเป็นเด็กสดใสสดใสน่ารักน่ารักครับ
ต้องปรับลุคยากไหมครับ
ก็ถ้าถามว่ายากไหมกับลุคนี้ก็ไม่ได้ยากมากครับ เพราะว่าด้วยด้วยความที่มันไม่ได้ไกลตัวมากด้วยด้วยด้วยความที่แบบว่าอายุมันก็มันก็ใกล้ใกล้เคียงกัน ก็เลยทำให้แบบว่าค่อนข้างสบายนิดนึง
แสดงว่าตัวจริงก็ยังพอมีแบบมีลุค bad boy
ไม่ ก็เป็นเด็กซนๆอย่างนี้แหละครับ เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็น
นี่ร่วมงานกันครั้งแรก
ครับผม
พี่พันธุ์ร่วมงานกันครั้งแรก
ใช่ครับก็กับพี่พันธ์ก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกแล้วก็ได้เจอพี่พันธ์ประมาณสัก สามสี่ ครั้งแล้วครับ แต่ว่าเขาก็น่ารักแล้วก็ถือว่าเข้าเข้ากันง่ายครับเข้ากันง่าย
เขาช่วย train ยังไงบ้างก่อน
ก็ไม่เอ่อเพราะว่ายังมันยังไม่เริ่มถ่ายด้วยเลยครับ ก็เลยก็เลยยังยังไม่ train มากแต่ว่าถ้าแบบว่าคุยเรื่องแบบคุยเรื่องทั่วไปเงี้ยครับก็เริ่มก็เริ่มเข้าขากันก็เริ่มแบบว่าพอแบบว่าคุยคุยกันสนุกดีครับ
ตอนนี้คุณชาย on air ไปแล้วครับหนึ่งตอนกระแสเราเป็นยังไงบ้าง
ก็อ่าคุณชาย on ไปแล้วครับ แต่ว่ายังเป็นตอนของธราธรเนาะแต่ว่าก็ยังมีแบบว่าคุณชายออกมาด้วยเอามีผมออกมาด้วย ก็กระแสอะครับนะยังไม่ยังยังยังไม่รู้ว่ากระแสเป็นยังไงครับใช่เพราะยังยังยังไม่ได้ดูครับ
บางคนก็ยังแบบมาติให้เราว่าแบบเล่นยังไม่ค่อยเข้าบทบาทเท่าไหร่
แล้วก็ใช่ครับก็เอ่อก็ก็ก็เป็นเรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องแรกของเราแล้วก็ก็พยายามพยายามทำเต็มที่ครับ
ซีเรียสไหมหรือมันบั่นทอนกำลังใจเราในการทำงาน
ก็ไม่ครับไม่ไม่ไม่ได้บั่นทอนเพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องแรกของเราแล้วก็เราก็ทำเต็มที่แล้วใช่เราก็พยายามอ่าฟังฟังฟังทุกๆคำที่เขาอ่าติมาแล้วก็บอกแล้วก็เก็บมาเป็นข้อมูลแล้วก็ทำเรื่องต่อไปให้ให้ให้ดีให้ดี
มันจะกลายเป็นกดดันไหมพอเรามาเล่นเรื่องนี้แล้วก็เอ้ยกดดันคนก็จะมองว่าเราจะเล่นไม่เข้าบทบาท
ก็ผมว่ามันน่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนามากกว่าครับก็ไม่ไม่ได้กดดันในส่วนนี้
เรื่องแรก on ไปก็มีแฟนคลับ แห่กรี๊ดตามงานกันเต็มเลยรู้สึกไงบ้าง
ก็ต้องขอขอบคุณครับที่ที่ทุกคนแบบว่าให้ความสนใจขนาดว่ายังยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงตอนตัวเองแล้วก็เพิ่งเพิ่ง on ได้แค่ไม่กี่วันเองก็ต้องขอบคุณมากๆที่เขาบอกว่ายังยังจำหน้าเราได้แล้วก็ยังยังแบบว่ายังยังทักทายเราอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มีข่าวออกมาว่าพอเราละครเรา on ก็มีข่าวกระแสมาว่าช่องสามกำลังจะดันเราให้เป็นพระเอกเป็น generation ใหม่แนวหน้าของช่องสาม
ก็มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับที่เขาคุยกันอะไรเงี้ยครับ
ในส่วนตัวเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริง
ถ้า ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราก็ต้องแบบว่าขอขอบคุณเขาครับที่เขาให้โอกาสเราตั้งแต่เราเล่นเรื่องสุภาพบุรุษแล้วครับก็ให้โอกาสเราแล้วก็มาเล่นเรื่องนี้อีกก็ต้องขอขอบคุณเขามากๆครับ
ๆอืม คือสไตล์เราจะมาคล้ายๆกับพี่หมากปริญเลย
<laughs> จริงเหรอครับ
ลุคคล้ายๆกัน
อ๋อ
เออ
กลัวคนเอาไปเปรียบเทียบไหมคะเจมส์กับพี่หมาก
ก็ไม่ได้กลัวมากครับเพราะว่าเพราะว่ามันก็เขาก็เป็นเขาอยู่แล้วครับแล้วเราเราก็เป็นเราอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เป็นรุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่ในวงการคนหนึ่งครับผม
ส่วนตัวเคยเจอกับพี่หมากไหมคะเคยคุยกันไหมเอ่ย
เคยเจอกันบ่อยครับตามตามงานตามอะไรก็ก็ได้ได้ได้พูดคุยกันแล้วครับพูดคุยกันบ้าง
ส่วนตัวเราเป็นไงคิดว่าลุคเรากับลุคเขาเนี่ยคล้ายกันไหม
<laughs> ก็ก็แล้วแต่คนมองเพราะว่าผมก็ยังเป็นยังเป็นเด็กกว่าเขาเนาะแล้วผมก็ยังเป็นเด็กซนๆอยู่ครับ
อืมพอดังเราก็จะมีแบบว่าคนจับตาเรื่องของสาวๆเตรียมตัวยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็มันมันไม่ต้องเก็บตัวมากเพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> ถ่ายละครอยู่ก็ยังยังวุ่นๆอยู่เลยครับเพราะว่าเราก็เราก็ทุ่มเทในงานนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้พักเลยเพราะว่าเขา on air ไปแล้วก็กำลังเร่งถ่ายไปด้วย
มีสาวๆเข้ามาคุยบ้างไหมครับตอนนี้
ก็ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
โสด
ครับ
เห็นว่าร้องเพลงประกอบละคร
ร้องเพลงประกอบละครนะครับก็ก็ต้องกำกำลังรอกำลังรอว่าอ่าทางกองเขา confirm ก็มีครับอ่าน่าน่าจะได้ได้ยินกันและได้ฟังกันกับพุฒิภัทรครับ
อืม
ใช่
ห้าคนทำไมเราได้ร้องอยู่คนเดียวล่ะฮะ
ก็ สงสัยเราแอบแบบว่าไปไปร้องกรอกหูเขาทุกวัน
เรามีแบบดีกรีเป็นนักร้องมาก่อนหรือว่าไงฮะถึงเขาได้เลือกให้ร้องเพลง
อ่าไม่ไม่ครับอ่าเมื่อเมื่อตอนเด็กๆผมชอบเล่นดนตรีครับคือเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กกับเพื่อนๆแล้วก็ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าเอาไปร้องในกองบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับแล้วเขาก็ได้ได้ฟังได้อะไรมาเขาบอกว่าลองทาบทามดู แต่ก็ก็ก็ต้องลองก็ต้องลองลองลองดูก่อนว่ามันจะไปรอดไหมแล้วก็จะทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาคุยกันอีกที
อ๋อคือตอนนี้ได้เนื้อได้อะไรมาซ้อมแล้วหรือว่า
ก็ได้ได้เนื้อได้อะไรมาซ้อมแล้วครับแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะจะไหวหรือเปล่าว่าเราว่าเราจะทำแน่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว